หนุมานคุณสวา ผู้มียศ และองคตคุณกระบี่ที่มีฤทธิ์ รับอาสาพระจักริดมาทำลายพิธีการ ลับหอกโมกขศักดิ์ของขุนมารกุมภกรรณ ครั้นสองวานรจรจรัญ มาถึงยังเขาทับทิมริมวารี มองเห็นโรงพิธีอันโอฬาร บุตรพระพายจึงมีวาจาว่านี่แน่องคต เราทั้งสองต้องจำจดไว้ให้ดี อันกุมภกรรณอสุรีนี้สำอางนัก ขุนยักษ์เกลียดสิ่งเน่าเหม็นเป็นนิสัย พี่ตั้งใจจะกลายเป็นเช่นหมาเน่า ส่วนตัวเจ้าจงแปลงเป็นเช่นอีกา จับจิกไส้พี่ยา ลอยผ่านหน้าโรงพิธี พี่คิดว่าอสุรีมันคงทนอยู่ไม่ได้ ก็จะเสียพิธีลับหอกชัยในพริบตา หอกโมกขศักดิ์ก็จะไม่แกล้วกล้าเช่นก่อนกาล ว่าพลางทางสองทหารร่ายมนตราแปลงอินทรีย์ บัดเดียวใจร่างหนุมานคุณกระบี่ ก็กลับเป็นเช่นหมาเน่า ส่วนองคตนั้นเล่าก็กลับเป็นเช่นอีกา จับจิกหลังผียา ลอยหวนทวนวารี ไปยังหน้าโรงราชพิธี